สวัสดีค่ะฮาน่าทัศนวลัยองค์อาจอิทธิชัยนะคะ
เรื่องของคุณฮาน่าก็มีชื่อเรื่องว่าคนแปลกหน้าบนรถเมล์ครับ
วันนี้ฮาน่าก็จะมาเล่าวีรกรรมตอนสมัยมัธยมให้ฟังค่ะ ตอนนั้นเนี่ยฮาน่าอยู่มัธยมต้นนะคะ เพิ่งเข้าเรียนแล้วเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่เราอยู่อนุบาลประถมจนมัธยมเนี่ยคุณแม่ขับรถรับส่งเราตลอดเลย เราก็อยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นบ้าง
อ๋อเลิกเรียนปุ๊บนะครับนักเรียนก็ทยอยกันออกมาจากโรงเรียนกันเป็นขบวนเลยรักเรียนกันจริงๆนะครับมาแล้วนี่น้องฮาน่าของผมอ่ะเอ้ยทำไมไม่ไปกับเพื่อนๆล่ะอ๋อต้องรอคุณแม่มารับส่วนเพื่อนๆของเธอก็กลับบ้านกันเองครับดูสิต้องเบียดเสียดยัดเยียดกันเป็นปลากระป๋องเลยน้องฮาน่าของเรามองตาละห้อยเลยอุ้ยคงจะสนุกนะนี่ น่าดูสิครับโอ้โหขับชักกระตุกไปมาแถมเบรกตัวโก่งอย่างเงี้ยน่าสนุกนะครับน้องฮาน่าสนุกอ่ะพี่ทุกจ้าสนุกจริงอ่ะอยากขึ้นเลยเป็นเป็นเป็นนี่ลูกเอ้ยแม่มารับแล้วลูกเออโอ้โหน้องฮาน่ายังตกอยู่ในภวังค์นะครับรู้ตัวอีกทีก็คุณแม่มารับซะแล้วอ่ะเข้าไปในรถปุ๊บว่าคุณแม่ค่ะหนูอยากกลับบ้านกับเพื่อนนะคะให้หนูขึ้นรถเมล์กลับบ้านนะคะไม่ได้ต้องให้แม่พาขึ้นไปนะลูกนะโอ้โห ไม่เอาอ่ะอยากกลับกับเพื่อนนะอยากขึ้นรถเมล์อ่าเหมือนเธอคิดอะไรออกเออแม่ขาคือว่าแม่เพื่อนจะมารับให้หนูกลับกับแม่เพื่อนนะคะได้ไหมคะอืมเออถ้าอย่างนั้นก็ได้จ้ะลูกเออขอบคุณค่ะคุณแม่เออสมใจอยากแล้วเราพรุ่งนี้เราได้ไปขึ้นรถเมล์แล้ว
มีวันหนึ่งฮาน่าก็เลยคิดว่าบอกคุณแม่บอกว่าแม่เพื่อนมารับกลับบ้านไปด้วยเดี๋ยวเขาไปส่งที่บ้านแต่จริงๆเนี่ยฮาน่าอยากจะนั่งรถเมล์กลับบ้านเอง
ลันลันลาวันนี้ฉันจะได้กลับบ้านเองแล้วได้ขึ้นไปเบียดบนรถเมล์เลยมีความสุขจริงๆเลยโอ้ยอ่าเธอก็เข้าไปคุยกับเพื่อนนะครับโชคดีที่เพื่อนคนนี้อยู่หมู่บ้านเดียวกับเธอนะครับมีคนพากลับแล้วดีใจจังเลยนี่เดี๋ยวฉันเอาขยะไปทิ้งก่อนนะเธอรออยู่นี่นะฮะนะได้เลยจ้าเอ้ยมีความสุขจริงๆเลยอ่ะรถเมล์มาแล้วไปไปกันแล้วเธอไปไปเดี๋ยวก่อนฮาน่าดูก่อนดูให้ดีๆก่อนเธอไม่ฟังเสียงครับเบียดเสียดยัดเยียดกันขึ้นไปบนรถเมล์ครับโอ้โหอยู่บนรถเมล์มีความสุขอย่างนี้นี่เองโอ้ได้เบียดกันแล้วมีความสุขจริงๆเลยนะเดี๋ยวฉันจ่ายเงินค่ารถว้ายใครเนี่ยว้าไม่ใช่เพื่อนเหรอไม่ใช่เออเออ
พอดีเจอเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกับเราพอดีเขาบอกว่ามาเดี๋ยวเขาพาไปฮาน่าเห็นรถเมย์มาปุ๊บฮาน่าก็ไม่รีรอไม่รอช้าเลยคว้ามือเพื่อนหมับเลยแล้วก็วิ่งขึ้นไปบนรถเมย์พอวิ่งเสร็จแล้วก็แบบโหตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกในชีวิตที่ได้ขึ้นรถเมย์เองอะไรเงี้ยพอหันไปหาเพื่อนปรากฏว่าเราไปคว้าใครก็ไม่รู้ค่ะ
เออมาได้ไงคะเพื่อนหนูล่ะคะเอ้ยหนูแหละลากฉันขึ้นมาทำไมสงสัยจะไม่เต็มนะเนี่ยโธ่น่าสงสารหน้าตาดีๆเออโอ้คนมองเต็มเลยอุ้ยตายแล้วสวยก็บ้าเออจอดได้ค่ะจอดรถก่อนโอ้ยเด็กคนนี้กล้าหาญมากครับที่ตะโกนสั่งคนขับรถเมล์ท่ามกลางสายตาผู้โดยสารหลายสิบคู่เขินไปเลย
ก็เลยต้องวิ่งไปบอกคนรถเมล์คนขับรถเมล์บอกว่าจอดหน่อยนะคะขึ้นผิดค่ะเพื่อนยังรออยู่ข้างล่างเลยแล้วเราก็ต้องลากคนที่เราดึงมาเนี่ยลงไปด้วยไปส่งเขาที่ป้ายรถเมล์ค่ะเป็นเรื่องที่น่าแตกแล้วก็อายมากๆจนทุกวันนี้เพื่อนมันยังล้ออยู่เลยค่ะ
โชชัยธนีนะครับ
เรื่องของคุณซีศิวัฒน์ก็มีชื่อเรื่องว่าซีหัวโจกครับ
วันนี้ผมก็จะมาเล่าวีรกรรมที่ทำไว้ตอนที่ผมอยู่ม ห้า นะครับตอนม ห้า ผมเรียนสายศิลป์คณิตมาซึ่งเด็กเด็กศิลป์เนี่ยกับเด็กวิทย์ วิทยาศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นก็จะมีแบบว่าคอมเมนต์คอมเมนต์กันเล็กน้อยอยู่แล้วแล้วก็พวกผมเนี่ยก็จะชอบไปไปแกล้ง
มาแล้วครับคุณซีของเราครับท่าทางกวนทีเดียวครับโอ้โหดูการเคี้ยวขนมครับอย่างนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยเพราะว่าแกล้งเพื่อนๆที่นั่งอ่านหนังสือกันอยู่ครับ
โอ้ยดูสิเฮ้ยอะไรไม่รู้อะโอ้ยกระเด็นใส่หัวเราด้วยโอ้ยอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยเอ้ยยังไงอะพวกเราโอ้ยแก๊งเด็กเรียนอย่างเราไปก่อนเอ้ยเสียติงตองว่ะเอ้ยพวกเราโอ้ยเดี๋ยวมาเนี่ยต้องหาเรื่องแกล้งคนให้ได้
โอ้โหสมกับเป็นหัวโจกจริงๆนะครับคุณซี
เฮ้ยสาวไอ้ไปไหนจ้าน้องสาวควิดวิว เฮ้ยไม่ทราบบิดาคุณเป็นนกเขาเหรอคะว้ายอ่านี่
ยังแกล้งคนต่อไปนะครับในซีของเราโอ้โหเอาเชือกไปขึงครับสองคนนะครับหัวความมัมลงไปเลยครับ
เอ้ยมีปัญหาป่ะอ๋อไม่มีครับไม่มีพี่อ่ามีปัญหาทายมาเลย
โอ้ไม่มีครับเห็นเพื่อนๆตั้งใจเรียนกันอยู่ในห้องก็เกิดอาการหมั่นไส้ครับเอาแก๊สไข่เน่ามาครับมาทำอะไรครับมาดูให้เพื่อนนั่งทับครับส่วนของตัวเองก็เหยียบอีกหนึ่งดอกครับโอ้โหกลิ่นเหม็นกระจายทั่วห้องครับแล้วก็ล็อกห้องแล้วซะด้วยนะครับเพื่อนๆเหม็นกันมากๆว้ายเหม็นเลยพวกเราไปดีกว่าไปไม่ได้ครับ
เอาสายยางนะไปพันประตู หน้าไว้แล้วก็แบบว่าคือเวลาเปิดเนี่ยมันต้องดึงเข้าแล้วผมไปไปผูกไว้ข้างหน้าทำให้แบบว่าข้างในเนี่ยเปิดมาไม่ได้แล้วผมก็เอาถุงนะใครเคยเล่นบ้างพอมัดอะไรเรียบร้อยเหยียบโป๊ะแล้วเตะโป๊ะพวกมองเข้าไปสามสี่ถุง
<laughs> เด็กวิทย์ใช่ไหมพิสูจน์หน่อยซิว่าเนี่ยกิรินอะไร <laughs> อยากตั้งใจเรียนดีนัก
นายซีเธอทำอะไรเนี่ยฮะ
คือผมก็เตะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ดูบรรยากาศข้างในฮะแรกๆนี่แต่ละคนก็นั่งเอ๊ะมันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็จะนั่งทำการบ้านตัวเองซึ่งข้างนอกเนี่ยจะเป็นกระจกใสแล้วพอเริ่มแก๊สออกแบบว่าแต่เฮ้ยอะไรเฮ้ยใครอะไรใครอะไรเงี้ยแล้วคือแบบมันเหม็นมากแล้วเหม็นนานมากฮะพวกผมนี่ก็ยืนข้างนอกแล้วแบบ ขำมาดูพวกแบบสายวิทย์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็จบด้วยการแบบโดนอาจารย์พาไปฟาดครับ
<laughs> สมน้ำหน้าเฮ้ยตั้งใจเรียนนะ
ในซีเธอทำอะไรนะว้ายอาจารย์มาเอ้ยเหม็นจังเลยอ่ะเออ กลิ่นอะไรเนี่ยโอ้โหตายแล้ว ใครปล่อยกลิ่นไข่เน่ามาแถวนี้ครูเพิ่งกินข้าวมาด้วยเออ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 เสียดายก็เสียดายเออในซีนะในซีหยุดเดี๋ยวนี้มาให้ครูลงโทษซะดีๆโอ้โหแสบจริงๆเลยนะเธอเนี่ยฮะ
เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าแกล้งเพื่อนอย่าไปทำอะไรที่อย่างนี้เลยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนของเราด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่าจะอยู่คนละห้องกัน เอ่อก็ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนกันก็ไม่ควรที่จะไปเล่นอย่างนี้นะครับก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับใช้เวลาว่างไปเรียนดีกว่านะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเชียร์ที่ทำงานนะคะ
เรื่องของน้องเชียร์ที่คำพรก็มีชื่อเรื่องว่าผิดตัวครับ
คือเรื่องว่ายหน้าแตกเนี่ยก็มันมีอยู่ว่ามสามนี่มันก็จะมีการแข่งบาสประเพณี
มาแล้วครับน้องเชียร์ของเรากำลังดีอกดีใจกันยกใหญ่ที่ชุดลงนะครับเดินไปขอบคุณกองเชียร์นะครับโอ้โหเธอช่างเป็น sport girl ที่คล่องแคล่วว่องไวจริงๆนะครับเลี้ยงมาปะอ้าวลงไปอีกแล้วแม่กองเชียร์ผู้ชายของเราในต่างดีอกดีใจกันยกใหญ่ครับมาอีกแล้วครับศูนย์หน้าอย่างน้องเชียร์เข้าไปแล้ว
โอ้ยเย่ดีมากเลยเชียร์สู้เขาสู้สู้สู้
ลงมาอีกแล้วครับแม่เก่งจริงๆเลยแหมจะมีใครชนะเธอได้หรือเปล่าเนี่ยโหคู่แข่งมองตาค้างเลยเอาแล้วนะครับใกล้จะหมดเวลาลงไปทุกทีแล้วนะครับเอาแล้วนะครับทีมไหนจะชนะครับน้องเชียร์ชูดลงไปโอ้โหโดนผลักล้มครับโอ้ยเกือบจะหมดเวลาแล้วด้วยนะครับจะชนะไหมเนี่ยโอ้โหอีกนิดเดียวเองก็ชนะแล้วนะครับเพื่อนๆก็เลยพาน้องเชียร์นะครับออกไปปฐมพยาบาลข้างนอกก่อนครับ
เชียร์ก็แบบไม่ค่อยได้ซ้อมกับเพื่อนๆแล้ว มันก็ค่อนข้างที่แบบจะทำแต้มได้เยอะนิดนึงเยอะกว่าเพื่อนคนอื่นๆเขาแล้วเราก็นั่งอยู่ข้างๆรุ่นพี่ที่เราปลื้มๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเนี่ยนักกีฬาดีเด่นเชียร์ต้องได้แน่เลย แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าตอนประกาศชื่อเนี่ยมันเป็นชื่อที่คำพร
โอ้ยทีมเราชนะซะด้วยอะไรเขินเลยอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเขินมากๆก็คือได้นั่งใกล้กับรุ่นพี่รูปหล่อว้าวโอ้ย เออดีใจจังเลยแอบปิ๊งมานานแล้วอ่ะ เออพักผ่านเลยเออนี่เชียร์เธอเก่งมากรู้ไหมเหลือแค่นิดหน่อยเองอ่ะนี่ยังอมอมไว้นั่นเนี่ย
นักกีฬาดีเด่นประจำปีนี้ได้แก่ที่คำพรมาแล้วที่คำพรห้องสามทับแปด
โอ้ยเราอยู่สามทับหกจอยเลยแตกเลยเรา
โอ้ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะถึงหน้าแตกเดี๋ยวพี่เย็บให้จ้ะ
เชียร์ก็แบบลืมตัวกระโดดดีใจมากแล้วแบบสแตนห้องเรามันก็เฮกันแบบเชียร์ก็นึกว่าใช่แน่แบบห้องเราต้องได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งไปกลางสนามกลางสนามเสร็จปุ๊บเขาก็ประกาศห้องอะค่ะว่ามันเป็นห้องอื่นที่มันไม่ใช่ห้องเชียร์พี่แล้วคือ ก็เลยต้องแบบวิ่งไปตรงปุ๊บนี้ก็แบบต้องหักกลับอย่างนี้คือแบบมันเป็นประเพณีโรงเรียนคือโรงเรียนทั้งโรงเรียนเขาจะดูกันอยู่อะค่ะก็เลยแบบ หน้าแตกมากมากมาก
คนสวยอย่างน้องเชียร์ทำเรื่องหน้าแตกก็ไม่น่าเกลียดหรอกจ้าซ่อมได้